เบียดตนนั้นก็คือวิทูลครับวิทูลรักษาผลครับวิทูลวิทูลครับวิทูลครับทีมีมีมนะลงื่อตระหนัทีต้องนะฮะเกิดัน้อดัดทีอายุอายุขนาดนี้อันมมาูุจัวตีเามัดี ที่ีความดังมันไม่เ็นขึ้นเลย พยายามจะถ่ายรูปคนที่มาดูรายการครับผมเอาต่อขึ้นเลยครับเพ่อนเรุ่อใหทุกคนนะครับถ่ายรด้านหน้าเลยครับ